สวัสดีตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีผมรีบมาถ่ายก่อนเพราะว่า มัน มันเดี๋ยวมันมันโตเกินไปนะครับโตเกินไปนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือถั่วนะครับ คิดดูนะครับถั่วนี้ผม จะว่าปลูกเองไหมก็ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าถามว่าเมล็ดพันธุ์มันมาจากไหนก็มาจากผมนั่นแหละนะครับ ผม ผมเอาความตั้งใจจริงๆนี่คือผมจะปลูกมะเขือต้นนี้นะครับ จะปลูกมะเขือต้นนี้นะครับ อ่าแล้วก็ขุดดินนะฮะขุดดินแล้วก็เอา เบี้ยพันธุ์มะเขือลงไปปลูกนะครับ แล้ว สักพักหนึ่งนะครับผมเห็นต้นต้นนะครับดูดูต้นต้นมะเขือยาวนะเอ้ยไม่ใช่มันถั่วฝักยาวนะครับ ขึ้นมาสาม สามสี่ต้นซึ่ง ผมก็แปลกใจเอ๊ะมันมายังไงต้นมะเขือยาว นั่นก็ ผมก็ มานั่งนึกดูนะครับว่ามันมีเม็ดมะเขือยาวขึ้นมาได้อย่างไรเอ้ยไม่ใช่มีต้นมะเขือยาวขึ้นมา มาไอ้มะถั่วฝักยาวตัวเอ้ย นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาคิดดูสมัยก่อนตอนปลายฝนนะครับปลายฝนที่ ปีที่แล้วนะครับปีหกสามอ่ะผม ผมก็ขุดหลุมปลูกนะครับปลูกถั่วนี่แหละแต่มันไม่ขึ้น ทุกคนเข้าใจไหมครับมันไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเหตุเหตุใดไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นมาเนี่ยหลุมนี้นะฮะ ดูต้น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 นี่ต้นเขียวต้นใหญ่เขียวนะครับแตกกิ่งก้านไปตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะติดลูกติดฝักแล้วนะครับ ผมก็เลยงงมากนะครับ แล้ว คิดดูครับมันเม็ดเมล็ดเมล็ดถั่ว อยู่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับแล้วมาขึ้นตอนไหนครับขึ้นตอนนี้ตอนที่ผมขุด ขุดหลุมปลูกมะเขือนะครับแล้วก็มัน มันก็ได้รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย มันก็งามครับมันก็ งอกออกมาแล้วมันก็งามอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับเป็นอาการ เป็นเป็นสิ่งที่ผมโชคดีมากเลยฟลุกมากเลยนะครับกำลังทำค้าง เดี๋ยวก็จะทำค้างให้นะครับสี่ต้น ให้มันขึ้นนะครับแล้วผมก็จะได้เก็บกินนะครับเห็นไหมยอดสวยๆยอดงามกำลัง ทอดยาวไปเรื่อยๆตาม ค้างส่วนนี้นะครับกำลังจะทำทำลามไปสู่ ราวตรงนั้นนะครับแต่ก็ต้องทำละไอ้ ค้างใส่สองต้นนี้ดูท่าทางแล้วมันจะเอ้ยไม่ใช่สองต้นนะสามต้น มันคงจะไม่ค้างขึ้นไปตรงนู้นแหละ เดี๋ยวต้องหา ต้นไม้มาทำค้างนะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะ ฝากนะครับสำหรับทุกท่านที่ที่อยากจะทำ เกษตรนะครับทำ ทำง่ายๆครับไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากและทำแบบปลอดสารพิษเพื่อที่เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เป็นหลักก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของผมนั้นก็คือ ขุดดินฮะขุดทำไปก่อนเลยนะครับทำไปโดยที่ไม่ต้องสนใจแล้วนั้นถ้ามัน ดินแข็งคุณก็ใช้น้ำแต่ถ้าคุณขี้เกียจไม่ต้องขี้เกียจรอคุณรอฝนครับ นะฮะ รอฝนมันตกลงมานะครับแล้วค่อยค่อยขุดก็ได้นะมันจะทำให้ดินนิ่มนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จากคุณจะเห็นไหมครับส่วนผมค่อนข้างรกไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามัน ถามว่าทำไมไม่ไม่ทำให้มันโล่งเตียนเพราะว่าผมใช้หลักการธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติดูแลกันเองเมื่อหญ้าคลุมดินนะครับดินมันก็จะชุ่มชื้นไม่แห้งนะครับ เราก็จะใช้วิธี ถอนเฉพาะไอ้ตรงใกล้ๆนี่แหละครับผมก็ถอนถอนถอนออกไป ถอนเสร็จผมทำไงครับผมก็มาคุมคุมโคนฮะเพราะตอนนี้อีก ตอนนี้มันเดือน ต้นเดือนมีนาหกสี่นะ เดี๋ยวพออีก อ่ามีนาเมษาเป็นช่วงที่จะน่าจะร้อนแรงมากเพราะฉะนั้นผมจะไม่ อ่าไดหญ้าเปิดหน้าดินโดยเด็ดขาดนะครับ มันเป็นหลักการแบบทำง่ายๆก็เหมือนกับทำแบบขี้เกียจนั่นแหละแต่ เราก็ยังมี หลักการและทฤษฎีที่จะคุมดินอยู่นะครับ เพราะเราก็รดน้ำทุกวันนะฮะ อย่างน้อยก็ยังมีรดบ้างนะฮะมันก็จะทำให้ความ ชุ่มชื้นที่หญ้าพวกนี้เป็นคุมดินเอาไว้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มรกแล้วแหละแต่ตอนนี้ผมก็ยังยุ่งๆอยู่เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเพราะว่ายุ่งยุ่งในที่นี้หมายถึงยุ่งอะไรนะฮะยุ่งในที่นี้หมายถึงว่ายุ่งกำลังทำคอกเป็ดอยู่ นะครับเพราะว่าเป็ดมันเริ่มที่จะ อ่าโตแล้วโตลงดินได้แล้วเพราะผมมีเป็ดที่กุก อ่าอยู่หลายรุ่นนะฮะมันก็ค่อนข้างทั้งเรื่องหาอาหารผมใช้อาหารลดต้นทุนด้วยแล้วก็ ใช้ต้นกล้วยเป็นตัวช่วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูเป็ดอาอาชีพเสริมนะครับงานเสริมของผมซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้ผม
นี่คือ นะครับ
ก็ มีค่าใช้จ่ายแต่ เพิ่มมันมันทำให้เพิ่มรายได้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งตอนนี้นะครับผม ผมต้องรีบจัดการนั่นก็คือ เป็ดมันเริ่มจะโตสามารถลงดินได้แล้วผมอนุบาลไว้อยู่นะฮะผมไม่ได้มีคอกเดียวนะครับท่านเห็นไอ้คอกนั้นไหมครับไอ้ที่ทำทำจากเปนะครับ ผมก็ใช้วัสดุนะครับวัสดุอุปกรณ์พวกนี้มาจาก ของเหลือใช้ทั้งนั้นนะครับเหล็กเศษๆนะครับเอามาเชื่อมเอานะครับเชื่อมเชื่อมขึ้นเป็นโครงนะฮะ เชื่อมขึ้นเป็นโครงมีขาตั้งนะฮะและข้างล่างก็เอากระสอบรองขี้เป็ดนะครับ ไว้เก็บไปทิ้งเวลา เอาเป็ดพวกนี้ออกแล้วนะครับเห็นไหมครับ คุณอย่าคิดว่ามีคอกเดียวนะนะฮะจะเอ จะเอเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม อ่า มีเป็ดนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูคอก อ่า มีรางอาหาร ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อืม มันจะตื่นมัน ตื่นมันไม่เคยเห็นผมถือโทรศัพท์นะครับ ปกติ ยังไม่จบนะครับ นี่ผมจะ เพาะขยายพันธุ์เองนะครับ ลูกเป็ดนะครับ เห็นไหมมีอยู่สอง นี่สองชุดอ่าสองชุดกำลังโตนะครับ นี่แหละนะครับ คือกิจการหนึ่งที่ มันสามารถสร้างรายได้ให้เรา ซึ่งมันเริ่มต้นจากอะไรเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากผมอยาก มีปุ๋ยใส่ผักนั่นแหละ มันก็เลยนำมาสู่การเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดเพราะอะไร เพราะผมไปขอ ผมไปขอปุ๋ยขี้เป็ดจากยายข้างบ้านนะครับ สุดท้ายก็คือนำมาสู่การเลี้ยงเป็ด เพื่อเอาปุ๋ย ไปใส่ต้นกล้วยและก็ผักนะครับ แต่รู้สึกว่าผักผมงามนะ งามจาก โดยที่ไม่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็มีนี่อีกคอกหนึ่งนะฮะ อีกคอกหนึ่งจะเอ๊ะเห็นไหม นะครับ มีนี่ก็สามกกสามกกนี่ก็ รวมๆอยู่นี่ก็เป็ดเป็นร้อยนะครับ แล้วที่กำลังจะทำคอกนั่นผมก็เนี่ยผมกำลังจะทำคอกเสริม ในนั้นก็มีเป็ดอีกสอง มีเป็ดอีกหนึ่งสองสาม สี่สี่ชุดนะครับ ที่เดี๋ยวก็อีกประมาณ สามอาทิตย์ก็ขายได้แล้วนะครับ แล้วผมตรงนั้นผมก็ทำเป็นคอกแม่พันธุ์คอกแม่พันธุ์มีอยู่ทั้งหมดสามชุด สามคอกนะครับ มี มี พ่อพันธุ์สี่ตัวแม่พันธุ์สิบเอ็ดตัวนะครับ แยกไว้อยู่นะครับ นี่คือกิจกรรมตอนเช้าที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาลงอัปเดตให้ชมกันในคลิปต่อไป ซึ่งมันจะมีเทคนิคและมีวิธีการมีสตอรี่เรื่องราวของมันอยู่นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว คุณจะ มีจะเห็นว่าผมจะมา มาทำตรงนี้ได้ยังไงจากที่ไม่มี พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาในแบบนี้ในรูปแบบนี้มี สวนมีเป็ดนะครับ มัน ประกอบสร้างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ยังไง มันทำให้ชีวิตหมุนเวียนในวัฏจักรซึ่งทำให้ผมไม่ว่างเลยนะครับ งานยุ่งมากงานเยอะมากได้อย่างไรนั้น กดฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ มีคอมเมนต์อะไรก็ส่งเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ